มีข่าวด่วนข่าวร้อนที่ต้องมาแจ้งและมาวิเคราะห์กันตั้งแต่เช้าเช้าวันเสาร์วันนี้เลยนะครับเพราะว่า สำนักข่าวของรัสเซีย บอกว่า มีสสของรัสเซียเพิ่งกลับมาจากเปียงยางเกาหลีเหนือ มาออกข่าวครับว่าเกาหลีเหนืออาจจะกำลังเตรียมยิงขีปนาวุธลูกใหม่ และอาจจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่อาจจะยิงถึงสหรัฐอเมริกา ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่แน่นอนเพราะว่ามาจากแหล่งข่าวที่เชื่อว่า ไปถึงเปียงยาง สำนักข่าว RIA ของรัสเซีย อ้างคำพูดของสสรัสเซียครับที่ชื่อแอนทอน โมโรซอฟ แอนทอน โมโรซอฟเนี่ยเป็นสมาชิกสภาล่าง ของ รัสเซีย อยู่ในกรรมาธิการ วิเทศสัมพันธ์ของรัสเซีย เพิ่งกลับมาจากเปียงยางครับไปเยี่ยม เมืองหลวงเกาหลีเหนือวันที่2ถึงวันที่6ตุลาคมก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้เองครับ ไปพร้อมกับสสอีก2คนสสรัสเซียอีก2คนไปเปียงยางมา และ สำนักข่าว RIA ของรัสเซียเนี่ยก็สัมภาษณ์แอนตัน มอรอซอฟคนนี้สสของรัสเซีย ซึ่งบอกว่าอย่างนี้ว่าพวกเขาคือเกาหลีเหนือกำลังเตรียมที่จะทดลองขีปนาวุธพิสัยไกล ให้คำนวณตัวเลขชัดเจนว่าสามารถยิงได้ไกลแค่ไหน แปลว่าสสรัสเซียคณะเนี่ยได้เจอกับเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องทดลองขีปนาวุธ และเกาหลีเหนือบอกกับรัสเซียซึ่งแน่นอนมีความชิดเชื้อสนิทสนมกันพอสมควรระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียเกาหลีเหนือกับจีน บอกเลยว่าให้ตัวเลข ว่าขีปนาวุธลูกใหม่ชุดใหม่ที่กำลังจะยิงเนี่ยยิงได้ไกลแค่ไหนอย่างไร และเขาก็บอกชัดเจนว่าขีปนาวุธลูกใหม่ยิงได้ถึงทางตะวันตก ของสหรัฐอเมริกา ก็อย่างที่เกาหลีเหนือพูดมาตลอด แต่ครั้งนี้ยืนยันจากปากคำของสสรัสเซียคนนี้ที่ไปเจอกับเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือและกลับมาจากเปียงยางเมื่อวานนี้เองครับสดสดร้อนร้อนสสรัสเซียคนนี้บอกครับว่าเท่าที่เราเข้าใจเนี่ย เกาหลีเหนือตั้งใจและก็เตรียมที่จะยิงขีปนาวุธลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้โดยจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกล และบอกว่าบรรยากาศความรู้สึกของเกาหลีเหนือขณะนี้เนี่ยค่อนข้างจะ ดุดาเดือดดาลสหรัฐค่อนข้างจะโกรธแค้นค่อนข้างจะมีบรรยากาศของความรู้สึกที่ต้องการพิสูจน์ให้สหรัฐเห็นว่าเกาหลีเหนือจะไม่ยอม เจรจาและไม่ยอมถอยในการพัฒนาขีปนาวุธแน่นอน นี่คือข่าวล่าสุดซึ่งทำให้เกิดความ ตกใจกันพอสมควรว่าเกาหลีเหนือไม่ได้หยุดเลยครับ ทั้งที่ว่าเร็กซ์ ทิลเลอร์สันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยเพิ่งจะบอกว่ามีช่องทางตรงที่จะพูดจากับเกาหลีเหนือแล้วก็ส่งสัญญาณไปให้เกาหลีเหนือว่าจะคุยกันดีไหม แต่ว่าเกาหลีเหนือก็แน่นอนช็อกหลังจากที่เร็กซ์ ทิลเลอร์สันพูดจาคล้ายๆกับจะยื่นไมตรีมาเนี่ย ก็เจอกับทวิตของประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าเร็กซ์ ทิลเลอร์สันคุณไม่ต้องเสียเวลาไปพูดกับ Little Rocket Man ยังไงยังไงเราต้องทำสิ่งที่เราจะต้องทำ พูดอย่างนี้ทรัมป์กำลังจะบอกกับทั้งโลกและเกาหลีเหนือว่าทรัมป์เองไม่สนใจจะเจรจา และที่บอกว่าจะต้องทำในสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คืออเมริกา ภายใต้ทรัมป์นั้นต้องการจะแสดงว่าสามารถที่จะ ถล่มเกาหลีเหนือหรือมีวิธีการบังคับ กดดันเกาหลีเหนือโดยไม่จำเป็นต้องมีการเจรจา ข่าวล่าสุดจากรัสเซียนี่ก็เลยทำให้เห็นว่าเกาหลีเหนือก็ไม่ยอมเช่นเดียวกัน ลองวาดภาพดูสิครับถ้าเป็นไปตามข่าวนี้ตามที่สสรัสเซียที่ชื่อแอนตันมอโรซอฟที่เพิ่งกลับมาจากเปียงยางบอกว่าเกาหลีเหนือเขาไม่สนใจจะเจรจานะแล้วตอนนี้เขาอยู่ในอารมณ์ที่โกรธแค้นเนี่ย ก็แปลว่าเกาหลีเหนือยิงแน่ทดลองแน่และถ้าทดลองครั้งนี้เนี่ย ไกลถึงฝั่งทะเลตะวันตกของสหรัฐอเมริกาคือแผ่นดินใหญ่นะครับไม่ใช่แค่เกาะกวมไม่ใช่แค่เกาะฮาวายอีกต่อไป ไปถึงทางตะวันตกของอเมริกา สมมติว่าข่าวนี้ออกมาปั๊บไม่ต้องรอให้เกาหลีเหนือทดลองจริงหรอกครับ สหรัฐเองก็จะต้องเตรียมการแล้วล่ะ สหรัฐก็จะต้องมีการวางแผนว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริง ก็จะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดใช้วิธีการหาข่าวกรอง ทางอากาศการถ่ายภาพเจาะทุกจังหวะความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือในแง่ของการขยับเคลื่อนที่จะทดลองขีปนาวุธครั้งใหม่ และถ้าสหรัฐยอมให้เกาหลีเหนือทดลองอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะไปลงใกล้ๆกับทางตะวันตกของ สหรัฐอเมริกาแล้วก็ สหรัฐเสียหน้าแน่นอน ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าจะต้องมีการสกัด ถ้าอเมริกาสกัดการยิงขีปนาวุธครั้งใหม่ของเกาหลีเหนือ มันจะต้องไปชนกันกลางอากาศมันจะต้องมีการทำลายล้างกันกลางอากาศแล้วมันจะต้องหล่นลงไป ในบริเวณใกล้ๆกับคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งก็จะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงว่าจะเกิดอันตรายต่อญี่ปุ่น ต่อเกาหลีใต้และบางส่วนของจีนด้วยซ้ำไป นี่คือภาพล่าสุดที่ทำให้น่ากลัวว่า ถ้าเกาหลีเหนือเดินหน้าอย่างนี้หลังจากที่ทรัมป์บอกไม่เจรจา และเกาหลีเหนือบอกว่าฉันเดินหน้าทดลองขีปนาวุธ ครั้งนี้พิสัยไกลตามที่บอกกับนักการเมืองรัสเซียสสรัสเซียคณะนี้3คนเนี่ยที่นำโดยนายแอนทอน มอรอซอฟออกมาให้สัมภาษณ์ RIA เฉยเลยนี่นะครับ ก็แปลว่าอเมริกาก็อยู่เฉยไม่ได้อเมริกาก็ต้องมีข่าวกรองแล้วทุกครั้งก่อนที่จะมีการทดลองขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวที่จับได้โดยภาพถ่ายก็ดีโดยภาพคลิปวิดีโอก็ดีโดยการเจาะเข้าไปในข่าวกรองก็ดีอเมริกาจะรู้ล่วงหน้า พอได้ข่าวจากรัสเซียอย่างนี้อเมริกาก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดทุกฝีก้าวทุกนาที ถ้าเกาหลีเหนือเตรียมจะยิงแล้วก็ผมก็เชื่อว่าอเมริกาอยู่เฉยๆไม่ได้ จะปล่อยให้ยิงขึ้นมาเหมือนกับทุกครั้งไม่ได้ครับคราวล่าสุดนี้ก็ยิงข้ามหัวของญี่ปุ่นทางฮอกไกโด ซึ่งก็อันตรายมากและมาลงในแปซิฟิก ฉะนั้นครั้งนี้ถ้าสหรัฐจะสกัดสหรัฐหนึ่งอาจจะใช้ระบบทาร์ดในเกาหลีใต้ยิงสกัด ซึ่งก็เสี่ยงใช่ไหมครับมันก็จะอยู่เหนือน่านฟ้าของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แหละ ซึ่งนี่แหละจะเป็นจุดชนวนของการสร้างความ ขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้น ความตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐในช่วง 2-3 สัปดาห์นี้ก็ต้องถือว่า ยกระดับขึ้นเพราะว่าวาทะอันดุดันจากทั้งสองฝ่ายนั้นทั้งดุเดือดและรุนแรงมากยิ่งขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ย อ้างข่าวที่ RIA สัมภาษณ์สสรัสเซียคนนี้ รอยเตอร์บอกว่ายังไม่สามารถที่จะเช็คแน่นอนได้ว่าสสโมโรซอฟคนนี้ได้พูดอย่างนี้ถูกต้องแม่นยำคำต่อคำหรือไม่ เพราะว่าสสรัสเซียคนนี้ไม่ได้ระบุว่า เจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือที่พูดกับเขาเรื่องนี้เนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการทดลองขีปนาวุธหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทางการเมืองของเกาหลีเหนือ สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าหากสสรัสเซียคนนี้อ้างคำพูดเพียงบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือเนี่ย สำนักข่าวทั้งหลายก็ต้องตรวจสอบต่อไปว่าเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือที่ว่าเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับโครงการขีปนาวุธหรือว่าเป็นเพียงนักการเมืองของเกาหลีเหนือเป็นสสหรือว่าเป็นสมาชิกของพรรคเท่านั้น พอเกิดข่าวนี้ทันทีนี่ที่วอชิงตัน ก็มีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของสหรัฐก็บอกว่าใช่ มีร่องรอยมีความเคลื่อนไหวบางอย่างจากเกาหลีเหนือว่าอาจจะมีการทดสอบ ขีปนาวุธครั้งใหม่ วันที่ 10 ตุลา วันที่ 10 ตุลาสำคัญอย่างไร 10 ตุลานี้ก็จากนี้ไปเพียง 3 วันนะครับ 10 ตุลานี้เป็นมันครบรอบการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือที่ชื่อ Korean Workers' Party พรรคคนงานเกาหลี และก็แน่นอนครับทางอเมริกาก็ตรวจสอบแล้วว่าวันที่ 10 เนี่ย ก็คือหลังจากวัน Columbus Day ในอเมริกา 1 วัน วันที่ 9 ตุลาเป็นวัน Columbus Day เป็นวันหยุดทำงานของอเมริกา เป็นไปได้ไหมว่าเกาหลีเหนือก็รู้ว่าอเมริกาจะหยุดวันหยุดโคลัมบัสวันที่ 9 ฉะนั้น วันที่ 10 เป็นวันครบรอบการก่อตั้งพรรค คอมมิวนิสต์ของเกาหลีเหนือก็เลยฉวยจังหวะนี้แหละฉวยจังหวะที่อเมริกาหยุด1วันฉวยโอกาสที่ครบรอบการก่อตั้งพรรคของเกาหลีเหนือ ก็ทดลองขีปนาวุธครั้งใหม่ซะเลย เพื่อพิสูจน์ตอกย้ำให้โดนัลด์ทรัมป์รู้ว่า คิมจองอึนไม่กลัวคุณ คิมจองอึนจะเดินหน้าที่จะพัฒนาต่อไป จำได้นะครับ ว่า มีการวิเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ CIA ระดับสูงว่า คิมจองอึนเนี่ยไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่คนเพี้ยนทุกอย่างที่ทำนั้นล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ของการต้องการให้ทั้งโลกยอมรับเกาหลีเหนือว่าเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์และสามารถต่อรองกับสหรัฐอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่ นักวิเคราะห์ CIA ที่ออกมาพูดเนี่ยค่อนข้างจะอาวุโสนะครับ บอกว่าใครที่คิดว่าคิมจองอึนเพี้ยน คิดอะไรเละเทะไม่มีแผน บ้าอย่างเดียวมีแต่อารมณ์ไม่จริง CIA บอกว่า คิมจองอึนนั้นวางแผนทุกขั้นตอน ไม่ได้ต้องการทำสงครามกับอเมริกาหรอกแต่ว่าทั้งหมดวาทศิลป์ทั้งหลายแหล่รวมไปถึงการทดลองขีปนาวุธนั้นเนี่ยก็เพื่อต้องการให้อเมริกายอมรับเกาหลีเหนือ ในฐานะเป็นประเทศมีความสามารถพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และต่อรองกันบนพื้นฐานของความเท่าเทียมกันและท้ายที่สุด คิมจองอึนก็ต้องการอยู่ในตำแหน่งนานที่สุด ไม่ต้องการตายเพราะ อเมริกามาใช้วิธีการเก็บหรือวิธีการที่ ถล่มเกาหลีเหนือ และท้ายที่สุดคิมจองอึนก็ต้องการให้อเมริกาถอนทหารออกจากบริเวณคาบสมุทรเกาหลีออกจากญี่ปุ่นออกจากเกาหลีใต้ ฉะนั้นย้อนกลับมาเรื่องว่าคณะสสของรัสเซียที่ออกมาปูดข่าวว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมจะยิงขีปนาวุธครั้งใหม่เนี่ย3 คนนะครับคณะนี้ บอกว่าไปพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในเปียงยางใช้แค่นี้ high level เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงไม่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทดลองขีปนาวุธหรือเป็น สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ ของ เกาหลีเหนือ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยต้องวัดครับ ต้องวัดจากความแม่นยำของข่าวสารนี้แต่ถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย โอกาสหรือความเป็นไปได้ของการที่เกาหลีเหนือจะทดลองขีปนาวุธครั้งใหม่ ก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ผมมองว่าเกิน 80% ด้วยซ้ำไป ประเมินจากสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นขณะนี้ ฉะนั้นเช้าวันนี้ข่าวนี้มาผมจึงตัดเข้ามาเพื่อที่จะปลุกท่านก็ว่าได้ปลุกท่านกินกาแฟอยู่หรือว่ากำลังออกกำลังกายอยู่หรือว่ากำลังตื่นขึ้นมาตรวจสอบข่าวสารผมนำมาเล่าให้ฟังเพื่อจะได้ทันข่าวเพื่อจะได้รู้ทันว่าเกิดอะไรขึ้น ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ย้ำนะครับ ว่าสสรัสเซียไปเปียงยางเมืองหลวงเกาหลีเหนือบอกว่าไปพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงเกาหลีเหนือและได้รับการบอกกล่าวว่ากำลังเตรียมจะทดลองขีปนาวุธครั้งใหม่ครั้งนี้จะเป็นพิสัยไกลยิงไปถึงตะวันตกของสหรัฐอเมริกาต้องดูว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเอาอย่างไร ถ้าโดนัลด์ทรัมป์ยังอัดต่อด้วยภาษาดุดันบอกว่าไม่เจรจา และจะต้องมีวิธีการของสหรัฐเองที่จะจัดการเกาหลีเหนือผมก็ หวาดหวั่นครับว่า มันจะนำไปสู่สิ่งที่ไม่พึงประสงค์สิ่งที่พวกเราไม่อยากจะเห็น ฉะนั้นนำเรื่องมาเล่าตั้งแต่เช้าเพื่อทุกท่านจะได้ติดตามอย่างใกล้ชิดและทันเหตุการณ์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ